ไปวันนี้จ้า
ผมครับท่าน
โอ้
ผู้คนก็มารอรับท่านผู้ว่าครับ ผู้คนท่านผู้ชมดูด้วยตาของท่านเองฮะ
ดูกล้อง ดูกล้องไป
อย่าดันเข้ามานะครับ
ให้น้อง
ดันเข้ามา
โอเคครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับทุกคน สวัสดีนะครับสวัสดีนะ
ไปก็ทุกคน
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ไปถอดสี เอาครับ ขอบคุณนะ
ดีใจจังเลย
ขอบคุณนะครับ แบ่งกันถ่ายนะครับ ขอบคุณนะครับ ไม่แน่ใจดู ภาพคนตัดได้ ภาพคนตัดแต่ชุดขาว ได้เลย
อย่าดันเข้ามานะครับ
เอาเลยเอาไม่ถ่ายเหรอ
อย่าดันเข้ามานะครับ
ถ่ายเลยกดเลย1 2นี่แหละแชร์เลยโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาต4 ปีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีนะครับสวัสดีนะ โอ้ย นี่นายกอยู่นี่ นายกอยู่นี่เขาไม่ให้ต่อยแต่ชุดขาว ต่อยได้งานเป็นพ่อได้ไหมครับ ถ่ายดีนะ ถ่ายไงอ่ะ เดี๋ยวพี่อ่ะ โอเค
ไม่เบียดท่านนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ก็มีแต่ราษฎรมาขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับท่านผู้ว่าครับท่านผู้ชมนี่คือจังหวัดนนทบุรีนะครับ กระแสเนี่ย ข้ามมาถึงที่นี่เลย
ขอบคุณนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
อา
จารย์หน่อยลูก
ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณนะมาจับมือ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ น้องระวังลูกระวังลูกระวังโดนเบียด
ระวังนะครับระวังนะครับ
ระวังโดนเบียดนะ
ระวังนะครับระวังนะครับ
สวัสดีโอ้สวัสดีครับบ๊ายบายลูกระวังนะลูกนะ
ไป
ไม่เป็นไรครับ
ขอทางด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะท่านรอง
ทางด้วยนะครับ
คนแน่นเลย
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อไม่เป็นไรครับฝากกราบท่านด้วยขอบคุณนะครับ
ออกเลยครับออกเลยครับ
ฮะอะไร มา เอาถ่ายเลยมา
ไอ้หมอเปิดประตูนะครับ
เอาใครถ่ายให้หน่อยเอา
นี่ประตูเดี๋ยวไม่นี่ ประตูสไลด์จะโดนนะครับ
ระวังประตูครับพี่
ไม่ขวางประตูนะครับ
ระวังนะระวังประตูนะ
เดี๋ยวผมเคลียร์คนให้แป๊บนึง
ครับผม
หมอเคลียร์ข้างหลัง
ไปเที่ยวกรุงเทพนะปลายปีนะไปเที่ยวกรุงเทพ
ระวังรถระวังนะครับระวังนะครับ
ระวังประตูระวังประตู
ท่านผู้ว่าก็เดินทางกลับครับท่านผู้ชมครับ
หมอปิดเลย
ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ ขอบคุณครับ นี่ก็คือบรรยากาศผู้คนที่มารอส่งท่านผู้ว่า ชัชชาติในงานแข่งขันเรือพาย ในวันนี้ที่จังหวัดนนทบุรีครับท่านผู้ชมครับ เสร็จสิ้นไปแล้วครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศ